สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสามที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นวิชาภาษาไทยในคลิปที่ห้านะคะ คลิปก่อนหน้านี้เด็กๆได้รู้จักสระอากันมาบ้างแล้ว และคงอ่านกันได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้จะมาพาเด็กๆอ่านสะกดคำเป็นประโยคสระอานะคะ เป็นประโยคสั้นๆนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลย เด็กๆอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ อ่า คำแรกค่ะ อ่านตามนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ กอ อา กา มอ อา มา กา มา ทอ อา ทา ยอ อา ยา ทา ยา มอ อา มา หอ อา หา มา หา ฝอ อา ฝา กอ อา กา ฝา กา ยอ อา ยา ชอ อา ชา ยา ชา มอ อา มา นอ อา นา มา นา หอ อา หา ตอ อา ตา หา ตา ขอ อา ขา กอ อา กา ขา กา ตอ อา ตา มอ อา มา ตา มา ลอ อา ลา มอ อา มา ลา มา คอ อา คา ถอ อา ถา คา ถา รอ อา รา คอ อา คา รา คา ดอ อา ดา รอ อา รา ดา รา รอ อา รา ชอ อา ชา ราชา พอ อา พา มอ อา มา พา มา ขอ อา ขา ตอ อา ตา ขา ตา อ่าสำหรับการท่องสระอานะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้เด็กๆได้ฝึกอ่านทุกวัน พอเด็กๆได้รู้จักสระอาและบทต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นสระใหม่แล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ